สวัสดีครับ เฮ็ดให้กินกินแลงพี่น้อง แต่ก็เด็กนี่จักหน่อย เพราะว่าส่วนสิต้มจืดเนาะ อ่อมหน่อไม้พี่น้อง นี่ล่ะ กำลังฟดเบ็ดๆ อยู่นะ มื้อนี้เฮ็ดกินดึกแน่จักหน่อยมื้อนี้ ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง จะมีคนจับกล้องให้ <laughs> ไม่ใช่อดหัวนอนแล้ว แนวใส่ก็มีเห็ดขอนขาวพี่น้อง เห็ดขอนขาว บ่มีหลายดอก เห็ดขอนขาวแล้วก็ผักขา ผักขาอยู่หน้าบ้านเจ้าของ หอมหอม มันเดือดได้ที่พี่น้อง เอาข้าวเบียร์ลงก่อน นี่ล่ะ แบบแกงอ่อมแบบบ้านๆ พี่น้อง นี่ข้าวเบียร์ มาอย่างนั้นเลยล่ะ ใส่พริกใส่หยังเรียบร้อย กินนำกันเด้อ มื้อนี้ยากหลายอย่างหลายแนว เพื่อสิปอก เพื่อสิต้ม เพื่อสินั่นพี่น้อง แต่ก็สิได้กินอยู่ดอก กินแลงพอดี อ่ะ เอาลงไปนำกัน นี่ล่ะ กำลังสิเริ่มเดือดเริ่มนี่ น้ำยานางก็ข้นอยู่ รอเดือดนิดจักหน่อย เดี๋ยวสิใส่ เอาเห็ดลงหยดนะ สิสุกเนาะ โอ้ แค่น้ำตันเลย ผมใส่เห็ดลงไปหรอ น้ำจะบ่หน่อยบ่นี่ บ่โดนหรอกพี่น้อง เพราะว่าไอ้น้ำมันร้อนแล้ว ขาอ่อนดีดี พู้นล่ะ บ่ได้เด็ดหยัง เอาจากต้น ปรุงใหม่ๆ พี่น้อง ปรุงใหม่ๆ เลย เอา ปรุงนี่แล้วล่ะ เพราะว่าน้ำเดือดแล้ว โอ้ อันนี้ก็ต้องตวงดอก อ๋อ บ่แซ่บ ค่อยแซ่บ ต้องค่อยแซ่บ ต้องค่อยแซ่บ ต้องค่อยนัว ผู้จับกล้องแล้ว เขาไปนอนแล้ว <laughs> เด็ก น้ำปลาแดกอัน ถุงบ่ได้เอามา น้ำปลาแดกขวด ต้องค่อยเติมทีหลัง เข้มลองขึ้นมาได้ ใส่น้ำปลาหน่อย เราจะใส่ผักขาพี่น้อง ใส่ผักขากระโปงเลยล่ะ เอาเข้ามาหน้าตา มาดูหน้าตาก่อน เห็นบ่พี่น้อง เจ้าเดือดปั๊บๆ แล้วก็ใส่ผักขากับปรุงเท่าละ เพราะว่านั่นแหละพี่น้อง หัวปีพี่น้อง หากินยาก พอดี อันในหน่อไม้เพิ่นกอเพิ่นจูดกอหนึ่งหน่อไม้ในบ้าน กับขอพี่ขอน้องกันล่ะเพราะมันเป็นนอกฤดูเนาะแถวนี้ก็บ่มีไอ้ หน่อไม้แบบหน่อไม้เขียวคือจังแถวซี่แถว น้ำพองเพิ่นแถวพุ่นเพิ่นมีตลอด แต่ว่าแถวบ้านเฮานี่ถ้ากินก็ต้องคือจูดกอไผ่ล่ะเก็บหน่อไม้ไฟมานี่พี่น้อง นั่นล่ะ พอดี พี่น้องเพิ่นจูด ชิมก่อน อ๋อหอม จางจาง เค็มบ่ ปลาร้ากดหอมกันเลยพี่น้อง ใส่ไปอีก ทั่ว อ๋อพอละบาด อ้ายฮ้อนฮ้อน <coughs> แรงสิเลย แซ่บพี่น้องเลย <coughs> เดี๋ยว ใส่ขาลงก่อน โอ้บัดนี้ป้าดมันถึงกินหอม หอมราคาพี่น้อง นั่นละ ไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่ะ เดี๋ยวก็จะปรุงละ